เป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับ สนามกอล์ฟนะฮะ ครับ สนามกอล์ฟที่มีพื้นที่ใหญ่ๆแต่จุดประสงค์เพื่อไปลงหลุมเล็กๆนะฮะ นั่นนะฮะคือมนุษย์ นะครับ อยาก แต่ว่าเขาพยายามที่จะนี่แหละคือมนุษย์นะฮะ อันนี้คือปัญหาทั้งหมดของสิ่งแวดล้อม นะครับ เป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ใช่ใครออกมาแหกปากอย่างผมออกมาแหกปากแล้วก็บอกว่าเป็นผู้ที่ทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมไม่ใช่นะครับผมก็ไม่ใช่ตัวจริง นะครับ ประชาชนทั้งหมดคือตัวจริงที่จะต้องร่วมกันรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้นะ ดินแดนสุดแสนไกล กว้างใหญ่สุดสายตา มีความงามเหลือคณา คล้ายดัง เป็นเมืองแมน หมู่ปลาว่ายแหวกเสียงนกร้องระเริงลำคุณเขา ทะมึนดำเสียดเมฆอยู่เลียงลาย มีผู้คน อาศัยตามเชิงชายเขา ทุกค่ำเช้าหากินพอเลี้ยงกายจับสัตว์ หาปลาปลูกพืชผัก พอกันตายล้อริมชายทานน้ำที่เชิงภู มีใบ บอกจากทางการให้ย้ายบ้านไปหลังเขา จะสร้างเขื่อนเพื่อบรรเทา เอาน้ำใช้ยามกันดาร ทิ้งแหล่งน้ำมันอุดม สารสมสู่หลังเขา น้ำจากเขื่อนท่วมนาเรา บอกกล่าวไร คน เลี้ยวแล เจริญแล้วมีเขื่อนกัน เก็บกากน้ำ มีสนามกอล์ฟสวยเป็นหลักฐาน บังกะโล ใหญ่โต ทั้งบ้านพักพนักงาน เป็นสถานพักผ่อนของคนเมือง สุดหลังเขา คลาเคล้าด้วยน้ำตาคน ที่แสนจนทนยากลำบากกาย จะแรงฝน ก็ทนทุกข์นิรันดร์ไป คือความหมายที่กล่าวถึงคนหลังเขา คือความหมายที่กล่าวถึงคนหลังเขา คือความตายที่มาถึงคนหลังเขา